ในหนึ่งชุดทดสอบบอแรกซ์ในอาหารจะประกอบด้วยถ้วยยาพลาสติกหนึ่งใบ หลอดหยดยาหนึ่งอัน ช้อนพลาสติกหนึ่งคัน กระดาษขมิ้นจำนวนหนึ่งร้อยแผ่นหนึ่งขวด น้ำยาทดสอบบอแรกซ์สองขวด และคู่มือชุดทดสอบหนึ่งแผ่น และต้องใช้ร่วมกับอุปกรณ์ประกอบการตรวจคือเขียงพลาสติกหนึ่งอัน มีดหนึ่งเล่ม และจานกระเบื้องหรือแผ่นกระจกหนึ่งชิ้น ขั้นตอนการตรวจสอบเริ่มจากสับตัวอย่างให้เป็นชิ้นเล็กๆ เท่ากับหัวไม้ขีดไฟ จากนั้นตักตัวอย่างประมาณหนึ่งช้อนใส่ในถ้วยยาหยดน้ำยาทดสอบบอแรกซ์จนแฉะ คนและกวนให้เข้ากัน จุ่มกระดาษขมิ้นให้เปียกครึ่งแผ่น แล้ววางกระดาษขมิ้นบนจานกระเบื้องหรือแผ่นกระจก ใช้สกอตเทปปิดเพื่อกันแผ่นกระดาษขมิ้นปลิว แล้วนำไปตากแดดนานสิบนาที หรือเป่าด้วยเครื่องเป่าผมประมาณหนึ่งนาที ถ้ากระดาษขมิ้นมีสีแดงแสดงว่าตัวอย่างมีบอแรกซ์เจือปนอยู่ ห้ามนำมาบริโภค ในกรณีสารเคมีที่สงสัยจะมีบอแรกซ์ให้ตักสารเคมีประมาณปลายช้อนใส่ในถ้วยยา เติมน้ำยาทดสอบบอแรกซ์ประมาณห้าซีซี กวนให้สารเคมีละลาย ใช้กระดาษขมิ้นจุ่มให้เปียกครึ่งแผ่น ทำเช่นเดียวกับอาหารและอ่านผลในลักษณะเดียวกัน หลังจากที่เราใช้ชุดทดสอบเสร็จแล้ว การเก็บรักษาในส่วนของเขียง มีด ถ้วยยาพลาสติก ช้อนพลาสติก และแผ่นกระจก ให้ล้างด้วยน้ำยาล้างจานและน้ำให้สะอาด ผึ่งให้แห้งก่อนที่จะนำไปเก็บในกล่องชุดทดสอบ ในส่วนของกระดาษขมิ้นเมื่อหยิบออกมาแล้วควรปิดฝาขวดทันที ปิดจุกขวดน้ำยาทดสอบให้แน่นก่อนเก็บ และการทำความสะอาดหลอดหยดยา ให้ใช้หลอดหยดยาดูดน้ำสะอาดแล้วบีบน้ำทิ้ง ทำซ้ำอีก สามถึงสี่ ครั้งทิ้งไว้ให้แห้งแล้วเก็บในช่องเดิม การเก็บรักษาชุดทดสอบควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องจะมีอายุการใช้งาน สอง ปีค่ะ และข้อควรระวังในการใช้น้ำยาทดสอบบอแรกซ์หนึ่งคือ อย่าให้น้ำยาหกเปื้อนมือหรือส่วนใดของร่างกาย เพราะน้ำยาทดสอบมีสภาพเป็นกรด หากหกเปื้อนควรล้างด้วยน้ำและฟอกสบู่ให้สะอาด